ดูสิได้อาหารเป็นพวงเลย เจ้าพี่เพคะเจ้าพี่เพคะ น้องเอาผลไม้มาฝากเพคะ
ไหนล่ะ
นี่ไง
เอากินสิลูก
อร่อยไหมเพคะ
อร่อยมากเลยท่านน้อง
แล้วสินสมุทรลูกอร่อยไหม
ก็เหมือนผลไม้ทั่วไปนะครับ
ครั้นตกดึก พอม้วนหลับกับจิตนิมิตฝัน ว่าเทวันอยู่ที่เกาะนั้นเหาะเหิน มาสังหารผลาท่านและยำเยิน แกว่งพระเนินทุบนางแทบวางวาย แล้วอารักษ์ควักล้วงเอาดวงเนตรสำแดงเดชหอกกลับไปรับหายทั้งกายสั่นพลันตัวด้วยกลัวตายพอฟื้นกายก็พอแจ้งแสงตะวัน
เจ้าพี่ไหมคะ
เป็นไรเหรอท่านน้อง
น้องฝันร้ายไหมคะ
แล้วท่านน้องฝันว่าอะไรล่ะ
น้องฝันว่า น้องถูกฟักกระดวงเนตรแล้วก็หัวใจของน้องแล้วน้องก็ถูกทับถูกทุบแทบจะเป็นลมไหมคะ
แหมนางยักษ์ตัวก็ดำอ๋อคิดออกแล้ว อย่างนั้นนะเราต้องให้มันไปถือศีล
มันคิดมันคิดเอาพาไปคิดโอเค
เจ้าพี่บ่นอะไรไหมคะ
เปล่าเปล่าท่านน้อง
เจ้าพี่มีทางอะไรที่ช่วยน้องได้มั้งไหมคะ
ท่านน้องได้ปล่อยบำเพ็ญภาวนาถือศีลที่ตีนเขาเป็นเวลาสามวันสามคืน ถ้าเกิดท่านน้องไม่ทำจะมีอันเป็นไปแก่ท่านน้องนะ
เช่นนั้นหรือไหมคะ สินสมุทร
จะเพิ่มอีกแล้ว
แม่จะไม่ได้อยู่ที่ถ้ำเป็นเวลาสามวัน ระหว่างที่แม่ไม่อยู่ ลูกจะต้องดูแลพ่อให้ดีนะลูก
ลูกจะไปด้วย
ไม่ได้ ลูกจะต้องดูอยู่แลพ่อที่นี่ แม่จะไปแล้วนะลูก แม่ไปก่อนนะลูก
เมื่อนางผีเสื้อไปแล้ว พระอภัยก็ให้สินสมุทรพาแผ่นศิลาปิดปากถ้ำออกไป แล้วพากันไปที่หาดทราย สินสมุทรก็ผลักศิลาเปิดปากถ้ำออกไป แล้วพากันไปที่หาดทราย ฝ่ายเงือกก็พาลูกเมียไปรอ แล้วก็พาพระอภัยขึ้นบ่าพาไป ฝ่ายนางผีเสื้อสมุทรอดปลาอดนอนได้สามวันก็อ่อนกำลังจนจวนเจียนถึงชีวิต เมื่อครบกำหนด แล้วก็หาผลไม้รากไม้ไปฝาก ไปฝากพระอภัยมณีและสินสมุทรพอกลับมายังถ้ำนางเห็นประตูคูหาเปิดอยู่ ตายแล้ว ตายแล้ว หัวหาย
มันต้องใจน่ากลัวมากเลย
เมื่อกี้ตัวใหญ่เกินเขาทำไม่ได้แต่ต้องแปลงกาย ผัวคะ ผัวขา ผัวอยู่ไหนคะ สินสมุทรลูกรัก ผัวผัวผัวอยู่ไหนคะผัว ผัว ฉันทำกับน้องได้ เสด็จพี่ น้องอุตส่าห์ดูแลท่านพี่เป็นอย่างดีทำไมท่านพี่ถึงทำกับน้องเช่นนี้ ใครมันเอาลูกข้าไป ผัวด้วย อีผีพาย อีพาย เองลูกผัวข้าหรือเปล่า
เอ็น
ไปทางไหน
ไปทางนู้น
แล้วทำไมเองไม่ตามไป
ข้ากลัวว่าเด็กน้อยมันจะกวน
ผีบ้า น้อยแน่ พูดกันนี้ไม่รู้จักลิ้นฉันซะแล้ว บ้าจริง
เสด็จพี่เพคะ ผัวอยู่ไหน ผัวจ๋า ผัวจ๋าอยู่ไหนจ้าผัวจ๋า มาหาเมียมามะมาหาเมียมามะ ผัวจ๋าผัว ท่านผู้ชมคะเห็นผัวดิฉันไหมคะ ท่านผู้ชมคะเห็นไหมคะ
มึงไม่ต้องวิ่งเลยมึงนั่งรอเดี๋ยวมันก็ออกมา
สิงห์สมุทร สิงห์สมุทร สิงห์สมุทรเห็นพ่อเจ้าไหม
พ่ออยู่ที่ถ้ำ
เจ้าโกหก
ลูกไม่ได้โกหก
แน่เมื่อกี้แม่เข้าไปดูในถ้ำมาแม่ไม่เห็นพ่อแล้วก็ไม่เห็นเจ้าแล้วไม่เห็นคุย เจ้าโกหกแม่ สิงห์สมุทร ผัวของข้าอยู่ไหน
ข้าไม่รู้
แน่อย่ามาโกหกไอ้เจ้าผีพายบอกว่าเจ้าเอาผัวของข้าไป
เจ้าอย่ามายุ่ง
เจ้า เจ้าก็เจ้ากล้าว่าข้าเหรอ
อ๋อฤทธานุภาพเยอะมาก
ใส่โซ่
เออฤทธิ์เยอะนะยักษ์ตัวนี้
น้อยแน่อย่าให้เจอนะ นางเงือกพาพระอภัยมาถึงเกาะแก้วพิสดารพร้อมกับสินสมุทร
อันนี้เป็นอะไร
ตา
พระฤาษี พระฤาษีแบบหน้าตาดีนะ ดีกว่าพระเมื่อกี้เยอะมาก
ไม่ไปหาจีวรพระไม่หา
ท่านผู้วิเศษท่านช่วยพวกข้าด้วยเพราะข้าหนีนางยักษ์มา พ่อแม่ของข้าถูกฆ่าตายหมดแล้วท่านช่วยข้าด้วยนะ
เจ้าไม่ต้องกลัว เจ้าหลานรัก เพราะยังไงนางยักษ์ตา
เล่นน้ำหมด
เข้ามาในเกาะแก้วพิสดารไม่ได้หรอกข้าขวางไว้ขวางมนตาไว้หมดแล้ว
แต่ไม่ได้ตามหนุ่มไปนะ
ท่านจงกลับไปเถิดท่านอยู่กับคนไม่ได้หรอกเพราะเจ้าท่านเป็นยักษ์
ไม่ นางนี่ใช่ไหมที่แย่งผัวข้า
ไว้
ไม่จริงอ่ะเขาบอกว่าเขาชอบหนูอ่ะหนูก็เลย ก็หนูไม่รู้ ว่าแฟนมีอ่ะหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา ก็หนูไม่รู้ หนูหูเบาเขาบอกเขาชอบหนูคนเดียวอ่ะ
แรง นางเงือกแรงนางเงือกแรงนะ
อ่ะใครจะบังเงินให้กูตบให้
เกี่ยวอะไรกับข้าล่ะเจ้านี่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเดี๋ยวเธอ อีนมยานปากไฟ พยักหงพยักขานะโมพุทธายะ
ใจ จะขาดแล้ว ใจ จะขาดแล้ว
อ้าวไม่ขายแล้วเหรอ
เจอ แบบนี้มันเจ็บจุง แอบรักครั้งเดียวเหมือนเคยก็ เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงนังๆที่เจ็บจุงเบย พวกเราขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ให้เก็บมาเลย
อ่านักแสดงอยู่ด้านหน้าก่อนครับนักแสดง เออ อ่ะปรบมือให้กับนักแสดงสามครับหนึ่งนะครับอยู่ด้านหน้าหน่อย ถ่ายรูปเลยครับถ่ายรูปด้านหน้านักเรียนพระอภัยมณีเนี่ยเป่าคลีเป่าปีหรือเป่าคลุย เออ เดี๋ยววันในคดีเพี้ยน ต้องชื่นชมนะว่ามีการ มีการเอ่อ adapt เออถูกต้องมีการเอาเอาเอาปัจจุบันเหตุการณ์ปัจจุบันเข้ามาในวรรณคดีถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะครับเพื่อเพื่ออะไรฮะเราเล่นเพื่อความบันเทิงไม่ผิดไม่ผิดนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการเอาเรื่องจริงเราต้องไปเรียนในวรรณคดีและนั่นเรื่องจริงแต่ว่าเราสามารถเอามาเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงเล่นเพื่อความบันเทิง